หอยเล็กหอยใหญ่หอยไหนจะดูดมันกว่ากัน จุดอ่อนจุดแข็งโบเล็กโบใหญ่สาวก หนึ่งจุดเก้า วันนี้สยามกูรูจัดแบบไม่มีกั๊ก สาวก หนึ่งจุดเก้า เข้ามาดูกันหลายหลายคนบอกว่าเทอร์โบลูกใหญ่เนี่ยปากสี่สี่อย่างเงี้ยทำลมได้ดีกว่าบางคนบอกว่าลูกเล็กแม่งติด boost ไวกว่าเจ๋งกว่าผมก็พยายามทำคลิปสอนไปแล้วขึ้น dyno ก็แล้วหลายคนบอกว่าดูไม่เป็นพี่เดี๋ยวมาพิสูจน์แบบบ้านๆเลยวันนี้มาดูว่าลูกโป่งจะทำให้คุณเห็นภาพมากกว่ากราฟ dyno หรือเปล่ามาเริ่มการทดลองกันเลยจะให้ทีมทำการเลือกก่อนว่าทั้งหมดสี่คนเนี่ยแบ่งเป็นสองทีมดูว่าเขาจะคิดว่าเทอร์โบลูกไหนเนี่ยทำให้ลูกโป่งเนี่ย มันโตได้ใหญ่ที่สุดมาดูว่าความคิดแต่ละคนมันจะถูกหรือเปล่าคันขวาเป็น สี่สาม สอง เอส วี สอง คันซ้ายเป็น สี่สามขีดสี่ห้า ลูกใหญ่เร่งเครื่องที่สองรอบเท่ากันนะ
ผมคิดว่าคันนี้ครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเป็นโครงเล็กอาจจะอัดอากาศได้เร็วกว่าโครงใหญ่อยู่แล้วครับ
จริงเปล่า มึงลองยังเนี่ยแอบลองวะเนี่ย
ก็เดี๋ยว ยัง ยังไม่ได้แอบลองพี่
คือเอวคันเล็กนะ
ก็เอาคันเล็กครับ
โอเคเขาการันตีว่าเขาจะเอาเทอร์โบลูกเล็กเฟก สี่สาม สี่สอง เอส เวอร์ สอง ตัวใหม่ฝั่งเนี้ย
เขาเลือกฝั่งเล็กแล้วเราก็เอาใหญ่ดีครับ
อ่า โอเคลูกใหญ่นะ
ครับผม
สำหรับการทดลองง่ายมากจะให้ทั้งสองคนเหยียบรอบเครื่องค้างไว้ที่ สองพัน นะผมครับตรงนี้จะมีวาล์วสองตัวตอนแรกจะปล่อยให้ลมพุ่งมาทางนี้ก่อนออกมาปกติแล้วพอผมให้สัญญาณเป่านกหวีดปั้งก็จะบิดอย่างนี้ปิดด้านหน้าปิดด้านนี้แล้วเปิดด้านนี้แทนพร้อมกันลมก็จะขึ้นไปทางลูกโป่งลูกโป่งของใครใหญ่กว่าคนนั้นชนะแต่มึงห้ามโกงนะรอบ สองพัน นะเว้ยไม่ใช่ว่าพอกูเปิดปุ๊บมึงค่อยๆดันรอบขึ้นไป สามพัน นะเว้ย โอเคนะแล้วความคิดของคุณล่ะทางบ้านคุณคิดว่าลูกใหญ่หรือว่าลูกเล็กโอเคสตาร์ทเครื่องได้ โอเค เลี้ยงรอบ สองพัน พร้อมแล้วนะครับเตรียมตัว เริ่มได้ เป๊ะดับเครื่อง โอเค เป็นไงดูกราฟไม่เป็นวะพี่กราฟแม่งแรงบิดแรงมาบ้าบออะไรมึงต้องดูมึงดูลูกโป่งเห็นแล้วนะว่าเทอร์โบลูกใหญ่หรือว่าเทอร์โบลูกเล็กมันให้ปริมาณลมมากกว่ากันอันนี้คือเทอร์โบลูกใหญ่นะอันนี้คือเทอร์โบลูกเล็กก็คือว่าเหตุผลก็คือเทอร์โบลูกใหญ่เนี่ยมันเหมาะกับรถยนต์ที่เป็นสายซิ่งใช้รอบ สามถึงสี่พัน ขึ้นไปวันนี้ทดลองที่รอบ สองพัน ดังนั้นเทอร์โบลูกเล็กมันจะเหมาะกับการใช้งานกับรอบเครื่องประมาณนี้มากกว่านี่คือของจริงนะไม่มีตัดต่อ รอบสองจะเป็นการทดลองให้เห็นว่าเทอร์โบที่มีขนาดใบสี่สิบสองเท่ากันผมมาให้ดูว่ามันไม่เหมือนกันนะเว้ยมาดูกันการทดลองรอบที่สองมาพิสูจน์กันว่าเทอร์โบที่มีขนาดใบเท่ากันน่ะสี่สิบสองมิลสี่สิบสองมิลน่ะแต่มันทำลมได้ไม่เหมือนกันดังนั้นสิ่งที่คุณเลือกกันว่าผมจะเอาสี่สิบเอ็ดอ๋อสี่สิบสองมันใบมันทรงไหนอ่ะใบมันกี่ใบใบมันเป็นองศาเท่าไหร่มันไม่เหมือนกันนะโอเคนะลูกขวาสี่สาม สอง เอส เหมือนเดิมในคันนี้ลูกทางซ้ายเป็นลูกเทอร์โบที่ก๊อปปี้งานเฟกออกมาทุกอย่างเหมือนกันหมดเดี๋ยวมาดูกันว่าทำลมได้เหมือนกันหรือเปล่า การทดลองรอบที่สองครั้งนี้นะผมครับเป็นเทอร์โบเฟกของแท้ใบสี่สิบสองนะนี่ของก๊อปใบสี่สิบสองเหมือนกันโอเคนะกติกาเหมือนเดิมที่ สองพัน รอบเหมือนเดิมสตาร์ทเครื่องได้ครับ สองพัน รอบ พร้อมยังเตรียมตัว เอา ห้ามขี้โกงนะเว้ย สองพัน รอบนะเว้ย พอ ล็อกเลยล็อกดับเครื่อง เป็นไงบอกแล้วว่าเทอร์โบที่มันใบขนาดเท่ากันมันไม่ได้แปลว่ามันจะทำลมได้เหมือนกันนะเว้ยนี่เห็นชัดแล้วนะว่าเทอร์โบของก๊อปใบสี่สิบสองเหมือนกันเป็นแบบนี้นี่ของเฟกแทนแบบนี้โครงหลังเหมือนกันด้วยก๊อปมาทั้งดุนส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เทอร์โบสองลูกนี้ performance มันต่างกันถึงแม้ว่าเป็นใบสี่สิบสองเหมือนกันคนส่วนมากชอบโฟกัสที่ว่าใบหน้าขนาดเท่าไหร่พี่ถามแค่ขนาดใบขนาดใบมันคือยอดแต่จริงแล้วฐานใบเท่าไหร่คุณรู้เหรอเทอร์โบจริงแล้วคุณเห็นน่ะเห็นแค่นี้ไงเห็นแค่ยอดใบว่าสี่สิบสองแต่ข้างล่างเขาอยู่ข้างในอ่ะเป็นแบบนี้คุณไม่เห็นไงสิ่งสำคัญที่ทำให้เทอร์โบแรงไม่แรงฐานใบเป็นส่วนประกอบสำคัญอีกตัวหนึ่งนอกจากใบแล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้เทอร์โบมี performance ที่มันต่างกันก็คือหนึ่งคือเรื่องดีไซน์ของใบสองคือเรื่องการออกแบบชุดกันรุนด้านในสามคือเทคนิคการกลึงโครงหน้าโครงหลังที่เป็นสูตรของเฟกเท่านั้นโอเคนะดังนั้นเลือกซื้อเทอร์โบกับคนหรือว่ากับอู่ที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งประสบการณ์ในการ remap ในการใช้งานจริงเขาจะรู้ว่าเทอร์โบแต่ละรุ่นติด boost เต็มที่เท่าไหร่ทำ boost ได้เท่าไหร่เหมาะการใช้งานหรือเปล่าเทอร์โบแต่ละลูกมันมีการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับฝากด้วยรายการสยามกูรูทั้งทีแม่งธรรมดาได้ไงวะมันจะต้องมันกว่านี้เอาให้มันระเบิดไปเลยมาดูว่าลูกโป่งแม่งจะระเบิดได้ขนาดไหนสตาร์ทเครื่อง รอบนี้เอาจนระเบิดเฮ้ย ยังไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นก็เหยียบนี่ก็บีบออกพี่โอก็บีบลูก
เอาสตาร์ท พร้อมยัง พร้อมยัง ไป ไป เห็นตัวไฟดิ ไป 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 เจ็บป่ะ เป็นไง บอกแล้วมันต้องไม่ธรรมดา <laughs> ยับว่ะ ขอบคุณมากนะครับวันนี้มีใครเจ็บตัวป่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะอยู่ครบ
ครับ
คำถามจากทางบ้าน boost เท่ากันโบใหญ่หรือโบเล็กแรงกว่ากันโบใหญ่แรงกว่าอยู่แล้วโข่งเสียงมันใหญ่กว่ามันออกได้ดีกว่าถ้าเกิด boost เท่ากันโบใหญ่แรงกว่าอยู่แล้วเทอร์โบยิ่งใหญ่ยิ่งแรงจริงไหมไม่จริงเหมือนที่ไปสูตรไปแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้รอบที่เท่าไหร่และประสิทธิภาพในการออกแบบเทอร์โบดีหรือไม่ดีด้วยเทอร์โบแบบเดียวกันโข่งเล็กโข่งใหญ่ต่างกันไหมต่างแน่นอนโข่งเล็กติด boost ไวกว่าแต่หมดเร็วกว่ายกตัวอย่างให้ฟัง f ห้าห้า ที่ไปใส่โข่งเบอร์สิบเบอร์แปดเบอร์หกอะไรนะโข่งเล็กไปไม่ใช่ว่ามันจะดีนะ boost ขึ้นสวยแต่รถไม่เดินเพราะว่าโข่งมันอั้นมันไม่ออกผลเสียของการเลือกเทอร์โบผิดคืออะไรเสียตังค์ฟรีอะไรเป็นตัวตัดสินว่าโบใหญ่หรือเล็กต้องดูทั้งหมดรวมๆกันอย่างเช่นเทอร์โบ สี่สามสี่สอง เอส คือโข่งหลังตัวเล็กกับเทอร์โบ สี่สามสี่สอง ขนาดใบเหมือนกันแต่โข่งหลังใหญ่กว่าความแรงของเทอร์โบขึ้นอยู่กับกับอะไรขึ้นอยู่กำลังที่ปั่นได้ใช่ไหมถูกต้องเทอร์โบแต่ละรุ่นเหมาะกับเครื่องยนต์ในรอบไปเท่ากันซีซีเครื่องยนต์ไปเท่ากันถ้าเกิดมัน match แล้วเนี่ยมันจะติด boost ในรอบที่เราต้องการแล้วเราขับแล้วจะไม่เหนื่อยโอเคนะจบง่ายๆจบไปแล้วกับความมันของสยามกูรูในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเทอร์โบให้เราลองทั้งหมดเทอร์โบลูกใหญ่เทอร์โบลูกเล็กไม่มีเทอร์โบลูกไหนที่มันดีที่สุดมันมีแต่เทอร์โบที่มันเลือกแล้วมันต้องเหมาะกับตีนของคุณน่ะพูดง่ายๆถ้าเกิดตีนหนักชอบเหยียบรอบลึกๆลากๆใช้เทอร์โบลูกใหญ่มันเหมาะกับช่วงรอบนั้นถ้าเกิดขับในเมืองเน้นแว้นๆแค่บางครั้งแนะนำว่าใช้เทอร์โบลูกที่มันเล็กลงมาเหมือนที่บอกไปใบสี่สิบสองกำลังดีทั้งนี้ทั้งนั้นบอกไปแล้วว่าขนาดของใบมันเป็นแค่สเปคของเทอร์โบเทอร์โบที่มีขนาดใบเหมือนกันแต่ performance ของมันก็ไม่สามารถออกมาเหมือนกันได้ดังนั้นการเลือกใช้เทอร์โบเลือกให้ถูกจุดโอเคก่อนปิดคลิปนี้ขอฝากเทอร์โบรุ่นใหม่ไว้ Flex Boost หนึ่งจุดเก้า เปิดตัววันนี้เลยแล้วกันสำหรับคนที่อยากใช้เทอร์โบสเปคคล้ายๆกับ สี่สามสี่สอง เอส แต่งบประหยัดลงมาตัวนี้ตอบโจทย์ถ้าเกิดคุณใช้ boost อยู่ประมาณสี่สิบผมบอกเลยว่า หนึ่งจุดเก้า boost สบายๆทนได้แน่นอนคนที่ชอบใช้ boost ได้เยอะเกินสี่สิบแนะนำตัวโปรตัวนี้นะครับถ้าเกิดไม่อยากใช้ของก๊อป หนึ่งจุดเก้า boost ปิงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์สยามกูรูด้วยขอบคุณครับ